สีนี้ก็สวยอ่ะ เอาสองใบ
เอาออกมา
จะออกยังไงล่ะ นี่ไปซื้อไปให้แฟนด้วย
เออใช่ เอาไปไหนกัน
สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อน ได้แล้ว
ไม่เป็นไร
นี่ไง
สวยไหม
ได้แล้ว
เข้าไหมอ่ะ
สวยมาก เดี๋ยวซื้อเอาใบนี้ด้วย
ไป
คู่นี้ก็สวยนะเนี่ย
ใช่
คู่นี้ก็
สวย
ใช่คู่นี้ก็สวย เดี๋ยวนะ
เนี่ยคู่นั้นอ่ะ แหละ
สีดำนี่เขาว่าคู่นี้สวยไหมสวยสวยเอาไป
สวยเนาะสีดำเลย
อะไรดีวันนี้ อยากได้สบู่หน้าขาวอ่ะ
นี่ไงสบู่หน้าขาว
เนี่ยก้อนเนี้ยดูเหมือนน่าจะขาวดีนะ
หรอ แต่ฉันว่าก้อนนี้นะก้อนนี้มันน่าจะดูดีกว่านะเธอ
มันราคาเท่าไหร่เนี่ย
300 กว่าบาทเอง
มันไม่แพงไปหรอ
ไม่หรอกเอาเลย อันนี้ก็เอา
ขอตะกร้าหน่อยอันนี้ก็เอา ขอตะกร้าใส่ของหน่อย
เอาอะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
ของใช้จำเป็นอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เท่าไหร่
300 กว่าบาท
มันไม่แพงหรอ
ไม่เห็นจะแพงเลยแม่โอนมาแม่โอนตังค์มาให้ตั้ง5,000
หรอ
มาจ่ายตังค์กัน
ไปจ่าย
โอ้ว้าวเฮ้ยแก เนี่ยเรามาใช้ครีมด้วยกัน หน้าขาววิ่งเลยนะ
จริงเหรอครีมอะไรอะแกไม่เห็นจะรู้จักเลยอะ
โอ้ยฉันใช้มาเป็นปีแล้วไม่รู้เรื่อง
หรอ ขอดูหน่อยสิ
เนี่ย
อือหือ
ขาวกิ้งเลยนะ
หรอแกก็ใช้นี้อยู่หรอ
ใช่
แต่ดูหน้าสิ ก็ใสนะเนียนๆเก๋ๆอยู่นะเนี่ย
ใช่ ไม่แพงด้วยนะ
เท่าไหร่อะแก
หลอดละ2,000เอง
หลอดละ2,000 ฉันว่าไม่ไหวเลยนะ
ฉันว่าแกขาวแล้วเรามาดูนี่ดีกว่า
อะไรหรอ
ฉันซื้อเป็น gift set เลยนะหุ่น
โอ้โห
เพรียวเลย
หุ่นเพรียวเลย น่าลองจังเลยอ่ะ
สวยไหม อันนี้มันเป็น gift set คือแบบ เคล็ดลับของความสวย
หรอ
กินแล้วแบบแกลองดูสิลองใช้ดูไหมหุ่นจะได้เพรียวๆอะไรอย่างเงี้ย
เคล็ดลับของวุ้นเส้น เฮ้ย อยากลองใช้จังเลยแต่ฉันจะสอนวุ้นเส้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแก อุ้ยขอบใจนะ
ไม่แพงนะ ฉันแนะนำให้เธอราคาต้นๆ5,500
5,500 ราคาต้น
ใช่ ใช่ ถ้าฉันขายคนอื่นนี่5,900นะ
ๆเลิศจังเลยอ่ะ
อันนี้ดีกว่าไหม นี่คุณป้า
กูต้า
ใช่ อันนี้ผิวขาวเลยนะอันนี้ใช้ครีมนะแกนะ
โอ้ยเอาเลย
ถ้าเป็น gift set นี่คือแบบลดให้เลยนี่ใช้นี่แหละก็เป็นปีแล้วล่ะ ก็ ถึงจะใช้เงินเรื่องความสวยเนาะใช้เงินความสวยก็ลงทุนไปเยอะอยู่ถึงจะได้ขนาดนี้
โอ้กูจะสวยขนาดนี้ก็ต้องลงทุนใช่ไหม
ใช่
โอ้ย ตายละฉันก็ต้องลงทุนสิ
เพื่อความสวยนะคะ ก็ให้ไปเลยค่ะทุ่มเงินไปเลย
ค่ะ เอาค่ะ เอาหมดนี่เลย
โอเคเอาเลยใช่ไหม
ค่ะนะ
ใจปะ <laughs> นี่มันหมายถึงอะไรอะช่วยอธิบายหน่อยดิ
เออเราก็ไม่มั่นใจดิไม่แน่ใจลองถามเขาดูไหม
เธอช่วยอธิบายส่วนนี้หน่อยดิตรงเนี้ย
นี่เหรอ
ได้ปะ
ไม่ได้ ไม่เข้าใจอ่ะถามเพื่อน เพื่อนได้ปะ
คำไหนอะ คำนี้เหรอ
ตรงเนี้ยใช่ใช่ตรงเนี้ยแหละ
เงินก็เหมือนกับเซ็กส์ถ้าหมกมุ่นจนเกินพอดีชีวิตอาจพังพินาศได้ก็แบบเปรียบว่ายังไงอะ การถ้าเรามีเงินใช่ป่ะเราก็ซื้อทุกอย่างได้แต่พอเราไม่มีมันเรา ก็อยู่ไม่ได้เรายึดติดกับเงินมากเกินไปไง
อืม อ๋อ
ไม่มีเราก็อยู่ไม่ได้ไม่พอใช้เราก็อยู่ไม่ได้ส่วนเซ็กถ้าเหมือนหมกมุ่นกับเซ็กเกินไปก็เหมือนแบบวันวันนึงก็อยู่กับเรื่องแบบเนี้ยพันแบบเนี้ยเออแล้วแบบไม่มีเวลาไปคิดเรื่องอื่นไงเออก็แบบเหมือนแบบ
อืม
อยู่ด้วยกันอยู่กับมันอะมากเกินไปอะไรเงี้ย
อ๋อ เหมือนหมกมุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ พอจะเข้าใจไหม
เข้าใจอยู่เข้าใจ
ยืมไหมเราจะไปซื้อแป้งพับใหม่
ไม่มีอ่ะออยอ่ะออยมีปะ
ออยเปล่า
ไม่มีเนี่ยกระเป๋าซื้อมาใหม่เลย ใครมีอ่ะ
ใครมีอ่ะใครมีอ่ะ
เขาก็ไม่มีนะเขาเพิ่งจ่ายค่าหอมา
เอาขอยืมหน่อย
เขาก็มีแบบเพิ่งซื้อให้ดาวใหม่เลย เขาก็ไม่มีอ่ะจ่ายนั่นจ่ายนี่เงินหมดแล้วเนี่ยไม่มีใครมีเลยเหรอ
อ๋อ
กยศอ่ะ มีอ่ะหมดแล้วกยศอ่ะ
เฮ้ยสองหมดแล้ว ไม่ถึงเดือนเลยเนี่ย เอาไงอ่ะหาแม่ก็ไม่ได้แล้วด้วยใช้เงินเกินแล้ว
เรา ขอแม่หลายรอบ
เดี๋ยวเราลองไปถามเพื่อนกลุ่มอื่นดูไหม
เขาจะให้เรายืมไหมอ่ะ
เออแล้วจะมีใครให้ยืมไหมเนี่ย
ไม่สนิทกันนะให้ยืม เพื่อนอาจจะให้ก็ได้เราลองไปคุยกับเพื่อนดู
เอาไงดีเนาะ
เออเมื่อกี้ที่เราถามเธอไปอ่ะเธอเข้าใจใช่ไหมที่เราอธิบายทั้งหมด
อืมเข้าใจอยู่อ่ะ
เออแล้วจะทำยังไงอ่ะเธอจะสมควรประหยัดไหมอ่ะถ้าเธอรู้แบบนี้แล้ว
ก็เก็บเงิน ใช้ในสิ่งที่จำเป็น
แล้วสิ่งที่จำเป็นของเธอมันคืออะไรบ้าง
ก็อาหารการกิน กับ ค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆอ่ะจำเป็นอ่ะแบบในชีวิตประจำวันของเราอ่ะ
อืมก็ดีนะถ้าเธอคิดได้อย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยเพื่อนกลุ่มนั้นดิทำไมทำหน้าเศร้าๆอย่างนั้น
เออพวกเขามีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่า
ไปดูเขาหน่อยไหม
เออเราน่าจะไปถามเขาสักหน่อยนะ
ได้ได้เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
พวกเธอเป็นไรทำหน้าตาเคร่งเครียดกัน
พวกเราเงินไม่ค่อยพอใช้เลยอ่ะ
อ้าวแล้วทำยังไงอะ
ก็ว่าจะหายืมเพื่อนกลุ่มอื่นดู
พวกเธอมีให้เรายืมไหมอะ พวกเราก็ไม่มีอ่ะคือยังไงอะแม่เราให้มาพอดีต่อการใช้จ่าย1 เดือนไงแล้วเราก็คิดไว้แล้วว่าเราต้องใช้จ่ายอะไรบ้างแล้วพวกเธอทำไงถึงเงินหมดไวกันจัง
ซื้อแป้งพับ
แล้วพวกเธอทำไงถึงเก็บตังค์กันอยู่เนี่ย
ซื้อกระเป๋า
อ๋อเราก็ยังไงอะเหมือนแบ่งใช้แบ่งจ่ายคืออะไรเราจะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปอะถ้าเกิดแบบเราไม่ใช้ เออเราก็ตัดออกไม่จำเป็นมากไงของเหล่านั้นอะคือไม่จำเป็น
แต่มันก็จำเป็นหมดนะสำหรับเราอ่ะ
อะไรอะไรคือจำเป็นสำหรับเธอ
ยาขาวเอยอะไรเอยกระเป๋า
แป้งเอ่ยครีมเอ่ย
ใช่
นาฬิกา
ยา
เลย
เลยอ่ะ
ใช้หมดเลยอ่ะ
เออเสื้อผ้าเลย
ทุกอย่างเลยอ่ะ
ก็ถ้าสมมติอ่ะยกตัวอย่างเสื้อผ้า เสื้อผ้าเธอซื้อได้คือแต่แบบไม่ได้ซื้อพร่ำเพรื่อไงคือแบบเราซื้อคือแบบสมมติว่าหนึ่งชุดเราก็คำนวณว่าเราคำนวณดูว่าชุดเนี้ยใส่ได้ประมาณกี่ครั้งออกงานอะไรได้บ้างคือแบบเหมือนให้ได้หลายๆงานอะให้คุ้มค่าที่สุดสำหรับการซื้อเสื้อผ้าหนึ่งชุดส่วนกระเป๋าเราซื้อได้นะใบหนึ่งแต่คือแบบไม่ได้ซื้อแบบหลายๆใบแล้วแบบเห็นเพื่อความสวยโอเคแล้วตอนนี้กำลังฮิตใบนี้อยู่อะไรเงี้ยไม่ใช่ประมาณนั้น คือเราก็ซื้อว่าที่เราซื้อมามันใช้อะไรได้มั่งจุของได้เยอะแค่ไหนเอออะไรเงี้ยอย่างนาฬิกาถามว่าเราควรมีไหมมีก็ได้ไม่มีก็ได้ อืม เออพวกเธอเข้าใจไหมในการใช้จ่าย
เข้าใจแล้ว
แล้วเธอจะทำยังไงต่อ
คงต้องประหยัดลงอะเนาะก็เอาอย่างที่พวกเธอพูดมาเมื่อกี้
ใช่
อืม ก็ดีนะถ้าเราประหยัดได้เราจะได้มีเงินเก็บเออแล้วก็เหลือสิ้นเดือนอะไรเงี้ยเราก็แบบมีเงินฝากก็ได้ อืม
เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าเงินมีทั้งโทษและประโยชน์ หากเรารู้จักใช้เงินอย่างประหยัด เงินนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่เรา ถ้าหากเราใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยไม่รู้จักอดออม มีกิเลสและความโลภ ความต้องการอยากได้อยากมี เงินนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องมือทำลายตัวของเราเอง ดังนั้นการจับจ่ายซื้อของเราควรใช้เงินอย่างประหยัด เพื่อที่เราจะได้มีเงินเก็บ หากในยามฉุกเฉิน เงินนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเราได้
อยู่ๆก็มาพูดเลยเหรอ
อ่านผ่านๆไปแต่แบบว่าเอามือข้างหน้านี้ไว้อะแบบความ
ก็เปิดเผย
เรานั่งเฉยๆ คนใช้อะไรอย่างเงี้ย
คือเพื่อนกำลังจะถ่ายมาเล่นอยู่นั่นแหละ
มีตังค์ให้เรายืมไหมอ่ะ
หนึ่งหนึ่ง
ถามออยไม่